มาเที่ยวที่ประจวบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหมครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้กับช่อง I am Zag ครับผม วันนี้นะครับเรามาเที่ยวที่ประจวบนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยใกล้ที่จะเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ วันที่ผมมาเป็นวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะสงกรานต์แล้วนะครับ เราจะมาเที่ยวที่ประจวบนะครับ
Okay.
แต่ก่อนอื่นครับ เราผมมาไหว้พระกันก่อนเนาะ วันนี้เรามาเปิดคลิปที่วัดห้วยมงคลครับ นี่นะครับ ก็มาไหว้หลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าใกล้จะเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ เขาก็จะมีสรงน้ำพระกันนะครับ วันนี้เราจะไปถ่ายคลิปที่ทะเลที่ประจวบนะครับ เราก็จะไปดูโรงแรม เราจะไปดูอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันก่อนเลยครับ ไป เราไปสรงน้ำพระกันเลยครับ
มีครับ ตะเกียงหลวงปู่ทวดด้านบนเชิญ ลงบันไดหลังดูวังมัจฉาสนามเด็กเล่นลูกอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวส่งน้ำ
ครับ อย่างที่บอกว่าวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดประจวบเนาะ มาไหว้หลวงปู่ทวดที่วัดห้วยมงคลครับ นี่ครับ องค์ใหญ่มากนะครับ ก็วันนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับ เราจะมาทำคลิปเที่ยวที่ทะเลประจวบนะครับ บอกเลยว่าคลิปนี้สนุกแน่นอน
Okay.
เราไปเที่ยวหลายที่ แล้วก็ คืนที่สองเราน่าจะไปหัวหินนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไป
Three hours later.
โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ประจวบเรียบร้อยครับ นี่ครับ จะเห็นว่าข้างหลังผมนะครับ ก็คือโรงแรมผมจะอยู่ติดกับทะเลเนาะ นี่นะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ประจวบเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบหกโมงนะครับ เมื่อกี้ได้เก็บของเข้าห้องเรียบร้อยนะครับ
Okay.
นี่ครับเดินข้ามถนนนะครับ โอเค นี่ครับทุกคนครับ จะเห็นว่าทะเลจะอยู่ข้างหลังเราเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวสำหรับที่นั่งนะครับ ใครที่อยากมานั่งพักก็สามารถมานั่งได้ครับ นี่แล้วก็ข้างหลังครับ จะเป็นโรงแรมของเราครับ อ่า นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมจะมาตกปลากับน้องกันนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นทะเลที่สามารถเอาไว้ตกปลาได้นะครับ
Okay.
ก็เดี๋ยวเราจะไปตกปลากันนะครับ โอเคไปไปดูกัน โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ได้เบ็ดมาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะมาตกปลากันนะครับ มาดูกันว่าจะได้ปลาไหมครับนี่
Okay.
Two hours later.
ครับทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะครับเราตกปลามาหนึ่งชั่วโมงเนาะปรากฏว่าไม่ได้เลยครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าตกปลามันยากจริงๆนะครับนี่ จะเห็นว่าทะเลข้างหลังเรามืดหมดแล้วนะครับแล้วก็ไฟโรงแรมเราก็นี่ครับสวยมากครับก็เดี๋ยวนะครับตรงนู้นจะมีถนนคนเดินนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินเล่นกันนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันอะไรนะวันเสาร์นะครับก็
Okay.
เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นถนนคนเดินกันนะครับโอเคไป มาครับทุกคนครับตอนนี้เราเข้ามาข้างในกันแล้วครับที่นี่คือตลาดซิคาด้าหัวหินนะครับซิคาด้ามาร์เก็ตหัวหินนะครับก็ใครที่มาที่นี่เนี่ยที่ใครที่มาเที่ยวหัวหินนะครับก็ไม่ควรพลาดที่นี่ครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นที่แหล่งช้อปปิ้งอาหารกลางคืนอะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันครับไป
Okay.
นี่นะครับก็จะมีร้านมากมายนะครับตกแต่งด้วยไฟสวยงามนะครับแล้วก็จะมีเพลงต่างๆนะครับเปิดนะครับแล้วก็บางวันเนี่ยถ้าเราโชคดีมาเนี่ยเขาจะมี ที่แสดงโชว์นะครับเป็นแสดงโชว์ต่างๆด้วยครับอ่ามา ครับก็ที่นี่นะครับวันนี้นะครับตอนนี้ผมมาเที่ยวที่ประมาณที่นี่ประมาณสองทุ่มนะครับก็อากาศค่อนข้างดีครับ แล้วก็ใครที่สนใจมาเนี่ยก็มาได้ครับเพราะว่าเป็นตลาดที่มีของขายค่อนข้างเยอะครับแล้วก็มีพวกของเล่นของกินอะไรครบนะครับสิ่งต่างๆมากมายครับนี่นะครับตอนนี้เรามาอยู่ในโซนภาพถ่ายนะครับอ่าไม่ใช่ภาพถ่ายพวกวาดรูปต่างๆนะครับใครที่สนใจให้มีคนวาดรูปให้นะครับก็มาที่นี่ได้ครับจะมีคนนะครับคอยวาดรูปให้เรามากมายนะครับอย่างร้านนี้นะครับก็
Okay.
ก็คือเขาก็จะให้เรานั่งนะครับแล้วก็กำหนดรูปของเราได้ครับมา นี่นะครับมีหลายร้านให้เลือกนะครับหรือถ้าเราไม่อยากให้เขาวาดรูปเราเนี่ยเราก็สามารถซื้อรูปที่เขาวาดอยู่แล้วได้ครับอ่ามาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมกันครับ ครับมาดูกันครับก็นี่นะครับเป็นร้านของเล่นของสะสมนะครับใครที่สนใจก็มาซื้อได้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นร้านพวกอุปกรณ์ตกแต่งมากมายนะครับ นี่นะครับเป็นอุปกรณ์เป็นของตกแต่งนะครับ Transformer นะครับก็ ใครที่สนใจก็มาได้นะครับ นี่นะครับสวยสวยมากนะครับนี่ใครสนใจก็มาซื้อได้ครับค่อนข้างสวยงามครับอ่า